สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพามาเบิ่ง ฟาร์มหนู ฟาร์มหนู ขายไก่สิหมดแล้วแหละหนูก็ได้ นี่เหลือลูกมันนี่ เอาแม่มัน แยกออกไปแล้ว ทำความสะอาดบ่อละมื้อนี้ หนูน้อยหนูหนูหนู ยังบ่ทันได้ออกลูก เบิ่งหนู คลอดลูกใหม่พี่น้อง <coughs> ห้องแก๊ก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  แปดตัว กับบ่อทั้ง หนูก็บ่ขายวันเสาร์เขาสิมาเอาเป็นสิบ หนูใหญ่บ่ทัน บ่นี่ก็สี่ตัวนี่กำลังเอาให้นมห้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก เอาลูกมันไปซ่อนเนาะ เจ้าเอาลูกไปเสื่องไปใส่ห้องกิ๊กกิ๊ก เสื่องไว้ในหญ้า พ่อบ่แพ่แว่อยู่ เบิ่งยืน มือลงบ่ได้นี่มันหยุมหัวมันกัด ตากระแตกวะน่ะ เบิ่งบ่นี่นะ อืม ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อแตกยาวๆอยู่อันนี้ สิย้ายบ่อยู่พี่น้อง มีหนู หนูใหญ่บ่ทันขาย น้ำให้มันกินก่อน หัวอาหารก็ แพง สิมีหนูขายให้เขาบ่เนี่ย เขาจะเอาสิบ สิบตัว อันนี้ก็มีแต่ลูกมัน แม่มันเอาออกไปแล้ว เอาไปผสมพันธุ์ไว้ ผสมใหม่ นี่เหลือแต่ลูก หนูใหญ่บ่ทันพี่น้อง จังได้สิได้มีหนูขายนำเขาอ่ะ อันนี้ก็มีแต่ แม่ลูกก็มี ลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ มันขายก็บ่ทันได้พอตัวละร้อย จากหนูสามบ่อ สี่บ่อ ตอนนี้มีหนูเป็น บ่อเลยนี่ สิยี่สิบบ่อเลยพี่น้อง นี่ก็ว่าสิขายมันเนี่ยสี่ตัว มันมีแต่ตัวงามๆเนาะเสียดายมันอยู่ดีเนาะพี่น้อง เบิ่งฟาร์มหนู มันขยายออก ให้มันผสมพันธุ์นี่เนาะ ตัวเมียมันตัวเล็กนิดเดียว ตัวผู้ตัวใหญ่อยู่ มันบ่มันบ่ให้อันนี้ ตัวนี้ก็ เอามาผสมพันธุ์ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง นี่ก็แยกออกมาใหม่ เมื่อคืนนี้ โอ้เพิ่นกัดกันเบิดคืนเมื่อคืน มันตื่นกันพี่น้อง มันเป็นบ่อใหม่ หนูก็บ่พอขาย นี่เบิ่งกระต่ายน้อย บ่น้อยเลยนี่หลายเดือนเลยนี่ ผสมพันธุ์แต่บ้างตัวนี้ตัวผู้มั้งพี่น้องเอ้ย ว่าตัวผู้กับตัวเมียอันนี้ตัวเมียบ่รู้มันท้องหรือยัง ตุกใหญ่ ซื้อมาตอนนั้นคู่ละสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ใหญ่แล้ว หนูเป็นสาวแล้วนะ อันนี้สงสัยตัวผู้ ตาแดงๆนี่ตัวผู้ อันนี้สงสัยตัวเมีย เพราะว่าเห็นอันนั้นมันอยู่ตัวผู้นะ นี่ นี่นี่นี่ห้างดากนี่แม่นบ่ตัวผู้บ่แบบนี้ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่อะไรมันล่ะนี่ อันนี้บ่เห็น เดาเอาบ่จัก เอามาสองตัว ใหญ่แหละยังบ่ คือบ่มีลูกเนาะ มันเป็นกระต่ายหมันบ่ ตัวนี้โอ้โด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  มันเคยหิวมันมันน่ะบ่ให้หิวตัวนี้บ่มี บ่เคยจับมัน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตั้งแต่ มันน้อยๆพี่น้อง ตอนนี้มันใหญ่เลย เฮ็ดบ้านใหม่ให้นาง ใหญ่โต พู้น เปิดกรงก็บ่ออก เปิดกรงก็บ่ออก ย้านแต่หมากัด คันออกแต่ว่าบ่ออกพี่น้อง รู้อยู่ บ่ให้อุ้มดอกแต่ว่า บ่ค่อยได้อุ้มมันเนาะบ่ค่อยได้นั่นมันแต่ว่ามันให้จับอยู่ มือขนงามงาม มีลูกก็สิจำหน่ายคือกันนะพี่น้องคู่ละสองร้อยห้าสิบ คันมีลูกตอนนี้ รอก่อนว่ามันสิมีลูกหรือเปล่ามันบ่เห็นมีลูกเทื่อ จักเดือนจั่งมีลูกนี่ มันก็โตใหญ่เลยเดะนี่พู้นน่ะเป็นหนุ่มเลย จากน้อยๆนะ เบิ่งคอกก็สกปรก น่ะ เอาอันนั้นให้กิน กินหัวอาหาร กับผักบุ้ง กับยอดมันแก้ว ยอดมันแก้วมากกว่าหัวอาหารก็เสริมนิดนิดหน่อยหน่อย ประหยัด หนูเป็นหนุ่มแล้วนี่ว่าแต่มันตัวนี้เป็นตัวผู้เลย ให้จับอยู่แต่ว่าบ่บ่ บ่ให้อุ้ม รีวิวเบิ่งกระต่ายพี่น้อง บ่ได้รีวิวอันนี้บ่ได้ถ่ายคลิปหึงล่ะ สิเอาไปหาอาหารให้มัน อันนี้ก็เป็ด เลี้ยงไว้ ผู้สามผู้แม่ตัวเดียว เป็ด <coughs> เฮ็ดกรงใหม่พี่น้อง กรงใหญ่โต ตอนแรกใส่กรงน้อยๆนี่มันน้อยโพด เลยเฮ็ดกรงใหม่ มาตรฐาน มาตรฐานอยู่ เฮ็ดกรงใหญ่ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทำงาน ไปไปข้างนอก เลยมารีวิว น้องกระต่ายแสนสวยให้ดูบุญนั้น เป็ดกะ สิไข่เลยแหละ ปั้มกันเลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยสิไปเอาอัน หาอันอาหารให้มันก่อน ไปเด็ดยอดอันนั้นมาให้มันก่อน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า คันมันในลูกก็สิขายพี่น้อง คู่ละสองร้อยห้าสิบ หนูก็ขาย หนูก็ จำหน่ายคือกันมีคนซื้อก็ขาย แต่ว่าตอนนี้หนูใหญ่บ่ทันพี่น้องเอ้ย หนูยังน้อยอยู่ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะอยู่บ้านนอกก็บ่เฮ็ดหยัง เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงหนูไปหั้นแหละ บ่ได้ไปทำงาน บ่มีงานเขาบ่ทันได้ไปจ้าง ไปก็ไปหาเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วแหละ ตอนนี้ว่างงานมื้อนี้ว่างงาน ก็เลยมาอันนี้ให้เบิ่ง รีวิวกระต่ายน้อยให้เบิ่ง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้าพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยพุ่นน่ะอยากออกมาบ่ หึ อยากออกมาบ่ สวัสดีครับก็เลยเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็เลยเร็วสวัสดีครับตางามงาม สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เลยเร็ว สวัสดีค่ะออกมาค่ะ มันบ่เคยออกมาเนาะมันเคยลงมันก็ กะลงมันยาก คลิปนี้ไว้สวัสดีก็ได้จ้าไปเลยจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายก็เลยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายหยุมหัว